ครับ เชยห้าดอก หกตัว
ไปเลยครับ ไปเลยครับ
ลำไปเลยครับ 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 ลำไปเลยครับ
ตัว
สุดท้ายนะครับ มาดู นี่กันเชยไหม
เชยลงแล้วครับ เชยลงแล้ว
กันฟรี กันฟรีนะ มาดูครับ โอ้ย ร้องอยู่ เปิดอยู่ เปิดอยู่ เอากันจริงมา โอ้ ร้องละ สาม สี่
เอาก่อน เร็ว เอาก่อน ห้า
หก โอ้ย
หกดอกนะครับ ไปตายเลยครับ
เชยหนึ่งกัน ได้ครับ ได้ โอเค ได้ ได้ ได้
ลาว ลาวกรูด
ลาวกรูดนะครับ
โอ้ โอ้ ไป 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 จ้า โอ้ ไป ไป
มาตัวต่อไป
แม่มันโอ้ย มันไม่บิน ยาว ยาว
เอา เอามา มาตัวต่อไป
คู่นะครับ หน้าเข้าคู่อยู่
หนึ่งคู่ หนึ่งคู่
ตามเลยครับ ตามเลย
ได้ครับ อธิบาย อธิบายเลย
นี่ นั่ง นั่งเรียกครับ
สาม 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 สาม
เอาเลยพี่ เอาเลยครับ เอาที่ดอก เจอที่ก่อน หกดอกตัวเดียว
สี่ดอกไว้ก่อน ยังดอก ยังดอกกัน ยังดอกกัน เชยของนายหัวกวางได้ที่สองนะครับ หกดอกสุดยอดเลยครับวันนี้
เก่งได้ครับ
ดอก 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 เดี๋ยวเราดูคลิปหน่อยวะ
เออ ของผู้ใหญ่
มาดูกันต่อเลยครับ ดูกันต่อ
ต่อไปแท่งของโน้น
เออ ปักมั้ง เอาไปเจอมั้ง กูบอกโลได้กี่โล
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ครับ เชียร์ด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
หยิบแล้ว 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 ออกก่อนครับ ออกก่อน
เจ้าของนกน้องแกด้วยนะครับ เจ้าของนกน้องแกด้วยนะครับ เหมือนกัน
หยิบแมนครับ
สามขึ้นมาหัวนะครับ
เหลือสามนะ
สามอย่าไปกว่านะพี่นะ
ขึ้นมาหัวนะครับ ขึ้นมาหัว
ตัวนี้เอา 4,000 พี่นะ ตัวนี้เอา 4,000 นะ
113 นี่ใช่ไหมครับ
5,000 ไปแล้ว
โอ้
หนึ่ง สอง หนึ่ง พลิก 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 ซ้าย พลิก พลิกครับ สอง สาม ชัดเจน
จัด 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 สี่มา เอามา เอามา
เฮ้ย กลางสี่เหลี่ยมเลย ต่อไป
เสียเปรียบ
เรียบ
เสียเปรียบ ไม่เอา พลิกเปรียบ พลิกเปรียบ
เปรียบเลยครับ
ไม่มีดอก หนึ่ง สอง สอง
ใช่ เกือบไปกับเบิ้ล เกือบไป
เร็ว สี่ ปั๊บ ทีเดียวเหรอ
เอา เอา
ห้า ห้า เฮ้ย
เชยนะ เชยนะ
กันเชยเราโรยน้องวัดเบิ้ลเปย์ปกติ
สวยพี่ สวยยกยิงเนี่ย
โอ้ ลงการกันนี่
เอา
หนึ่ง ติดแล้ว ติด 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 ติด
ต้องมาหน่อย สอง ตาม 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 มา ตามมา ตามมา สาม สี่ สี่ ลูก สี่ ห้า คำเดียวลูก คำเดียว คำเดียว ห้า ห้า
เอ้ย เดียว
ดอกกันที่สามน้องก็พอต้องมาได้เลย
ที่สามครับ ไม่เอาดอกติดไปแล้ว
รางวัลเท้าใช่ไหม มันหนึ่งหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
จะเลยนะ
เราเลยเดี๋ยวเราเลย
ได้เลยครับ ที่สามครับ วันนี้ที่สาม ปิดจังหวะอีกด้วยนะ